สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ผมอยากจะ นำประสบการณ์ของครอบครัว นะโดย นะครอบครัวจริงๆได้มาแบ่งปัน ครอบครัวที่ผมนำเสนอในวันนี้เป็นครอบครัว ต่างคนต่างถือ ฝ่ายชาย นะเป็นคาทอลิก ฝ่ายหญิง นับถือศาสนาพุทธ และทั้งสองก็แต่งงานกันแล้วมีลูกชายที่น่ารักน่ารักหนึ่งคนเชิญติดตามได้ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติ นะทั้งสามที่มาอยู่คุณพ่อเป็นครอบครัวนะครับแล้วก็อยากจะให้แนะนำตัวนิดนึงพ่อบ้านเป็น คาทอลิกชื่ออะไรครับ
ครับ ครับผมผมชื่อซามูเอลยอเซฟสันติกรของมโทจีนครับ
โยเซฟสันติกร
ครับผม
นะครับแม่บ้านครับ
ค่ะชื่อมนวดีเอื้อศิริพันธ์ค่ะ
มน
วดี
วลีนะครับ แล้วลูกชายที่น่ารักล่ะชื่ออะไรครับ
แจสเปอร์ครับ
ชื่อแจสเปอร์
แจสเปอร์เห็นไหมพ่อแม่จำชื่อแจสเปอร์ได้ดีนะครับนะเป็นลูกคนเดียว
ใช่ค่ะ
ในครอบครัวในสมัยใหม่นี้นะครับนะ เอ่อพ่อบ้าน นะ ก็มี วิธีการในการเลี้ยงลูกอย่างไง นะครับ แม่บ้านอาจจะเสริมก็ได้นะครับเชิญครับ
ขอทางฝั่งพ่อบ้านก่อนนะครับพ่อบ้านเลี้ยงลูกน้อยกว่าแม่บ้านครับพ่อบ้านผมเนี่ยทำงาน full time ก็ออกจากบ้านซะเยอะส่วนมากจะเจอแจสเปอร์ก็ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับแต่ว่าคุณแม่เนี่ยเขารับส่งลูกด้วยนะครับช่วยสอนการบ้านด้วยนะทำกับข้าวเลี้ยงดูด้วยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าในมุมมองผมเนี่ยผมก็เลี้ยงดูในมุมมองของผู้ provider ของครอบครัวนะครับทำงานเต็มเวลา
Provider
ครับ
หมายถึงว่าจัดหาทุกสิ่งที่ครอบครัวมีความจำเป็น
อ่าครับ
นะให้พร้อมเพรียงใช่ไหมครับ
ครับผม
นะกลับมาที่แม่บ้านแม่บ้านอยู่ใกล้ชิดกับแจสเปอร์มากเลยใช่ไหมครับเอาละก็พยายามเลี้ยงเขายังไงอ่ะ
ค่ะ ก็เลี้ยงแบบสมัยใหม่กึ่งสมัยเก่านะคะก็คือก็ส่วนใหญ่ก็จะให้เขาทำไปเรื่อยๆในสิ่งที่เขาอยากจะทำแต่ก็มีกฎกำหนดกฎกฎเกณฑ์ขอบเขตว่าอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้อันไหนควรจะทำถึงแค่เวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นแบบเหมือนเวลา เด็กสมัยใหม่ชอบเล่นเกมชอบเล่นจออย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีกำหนดเวลาให้เขาว่าเล่นได้เท่านี้นะวันละกี่ชั่วโมงหรือว่า ต้องจะต้องทำงานอันนี้สิ่งใดให้เสร็จก่อนถึงเขาถึงจะมี เวลาที่เหลือที่จะไปทำสิ่งของเขาได้
อ๋อมีเวลาสำหรับแต่ละอย่าง
ใช่ค่ะ
อยากจะถามว่าเล่นเกมเนี่ยไม่ควรจะเกินนะ
โดย
กี่ กี่มากนานแค่ไหน
คือจริงๆโดยปกติแล้วเนี่ย ด้วยเวลาที่ไปโรงเรียนกลับมาเขาก็จะไม่ค่อยมีเหลือเวลาเล่นอยู่แล้วค่ะในวันธรรมดาเพราะฉะนั้นวันธรรมดาแทบจะไม่ได้เล่นเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่เสาร์อาทิตย์ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็รวมหน้าจอทั้งหมดก็น่าจะประมาณสองชั่วโมงค่ะ
เอ่ออย่างมากใช่ไหมครับ
อันนี้คือแม็กซิมัมนะ
maximum อย่างมากไม่ให้เกินสองชั่วโมงเพื่อจะได้ทำสิ่งอื่นๆเนาะ
ก็คือจะให้เขาให้เขารันหน้าที่เขาความรับผิดชอบเขาให้จบก่อนแล้วที่เหลือต้องต้องเสร็จก่อนด้วยนะคะไม่ใช่ว่าสองชั่วโมงก่อนแล้วเขาไปทำงาน
ครับ
จะต้องทำหน้าที่เขาเสร็จก่อนแล้วสองชั่วโมงหลังจากนั้นเขาถึงจะทำในส่วนที่เขาอยากจะทำได้
โอ้ต้องทำหน้าที่ที่สำคัญก่อน
ใช่
นะครับนะเอ่อการเล่นเกมก็เป็นของแถมเป็นรางวัลใช่ไหม่
ใช
แจสเปอร์ดีใจไหมที่มีพ่อแม่นะที่คอยดูแลทุกอย่างในครอบครัวให้สมบูรณ์แล้วก็มีแม่ที่คอยอยู่ใกล้ชิดแบบนี้
ก็ดีใจครับ ก็ ก็ ลองคิดดูแบบ ว่าเรามีทุกสิ่งทุกอย่างมีพ่อแม่เลี้ยงดูขนาดนี้เราก็ควรภูมิใจครับ
ควรภูมิใจแล้วเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เชื่อฟังพ่อแม่ใช่ไหม
ครับ
อย่างมีความสุขใช่ไหม ครับ ลูก คือของขวัญที่พระเป็นเจ้าประทานมาให้กับครอบครัว เพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่สำนึก ถึงการประทานของพระเป็นเจ้าก็จะเลี้ยงลูกตนเองเพื่อถวายให้กับพระเป็นเจ้า พ่อบ้านเป็นคาทอลิกแม่บ้านเป็นพุทธนะครับก็ มาแต่งงานกันการแต่งงานก็จะเป็นการอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะครับเห็นทั้งสองคนก็ดูเหมือนนะมีความเข้าใจในเรื่องการอยู่ด้วยกันแบบต่างคนต่างถือ
ครับ
นะช่วยเล่าให้ผู้ชมรายการของคุณพ่อหน่อยนะครับว่าอืมพ่อบ้านทำอย่างไรแม่บ้านทำยังไงนะในการนับถือศาสนาของตนเองในครอบครัว
เอาประมาณก่อนนะครับ ก็ปกติแล้วถ้าเป็นช่วงแรกๆที่เจสเปอร์ยังเด็กอยู่อะครับอ่าวันอาทิตย์เช้าผมก็จะไปโบสถ์คนเดียวเพราะว่าเขายังเล็กแม่ก็จะอยู่กับเขาที่บ้านนะดูแลเขา แต่พอช่วงที่โตขึ้นมาหน่อยแล้วเนี่ยก็เจสเปอร์ยังไม่ได้ตัดสินใจก็เลยให้เขาเริ่มมาโบสถ์ด้วยกันแม่ก็มาด้วย เขาก็ไม่ถือนะครับไม่ได้ว่าอะไรเขาก็มานั่งในโบสถ์มานั่งฟังคำสอนฟังอะไรอย่างนี้ครับไม่ได้ขัดขืนอะไร
แสดงว่าแม่เนี่ยรักแม่บ้านเนี่ยรักพ่อบ้านมาก
อืมครับ แต่แต่เวลาคุณแม่เข้าไปวัดไทยผมก็ไปด้วยนะครับ
คุณก็รักเขาด้วย
เราก็ไปด้วยครับแจสเปอร์ก็จะสัมผัสกับสองศาสนาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ใช่ โอเค
เพราะฉะนั้นตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็จะคุ้นเคยกับทั้งเข้าโบสถ์กับเข้าวัดแต่ยังไม่ได้ให้เขาเลือกอะไร
ครับ
นะแล้วพอโตขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวอ่ะลองให้คุณแม่ลองฟังคุณแม่ก่อนว่าศาสนาพุทธคุณแม่ดำเนินยังไงแต่ว่าอ่ะ
เออคุณแม่ทำยังไงเออ
อ่ะอันนี้ครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าศาสนาพุทธเราไม่ได้มีข้อจำกัดนะคะว่าเราจะต้องไปแบบทุกวันไหนอะไรอย่างนี้เป็นพิเศษนะคะถ้ามีโอกาสเราก็ไปตามที่เรามีจังหวะและมีโอกาสของเราไปส่วนศาสนาคริสต์ของเขาเนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดอย่างที่เราจะต้องมาหมดทุกวันอาทิตย์ทางทางแม่บ้านก็ไม่ได้ติดขัดอะไรแล้วก็เข้ามาเราก็มาอ่ะถ้าลูกมีโอกาสจังหวะเราก็พาลูกมาด้วยก็ตั้งแต่ก่อนจะมีลูกแล้วค่ะก็มาอย่างทุกวันอาทิตย์มาเรื่อยๆส่วนพุทธของเราเรามีจังหวะเราก็ไปของเรา
อืมครับ อืม
ถ้าเขามีจังหวะตรงกับเราเขาก็ไปกับเรา
อืมอืม
ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรทั้งคู่เหมือนกัน
ครับ
แต่จังหวะที่ ตอนแรกที่มีเด็กตอนแรกที่มีลูกเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจให้เขาเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหนเราก็ไม่อยากเป็นคนบังคับโตขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเออพ่อแม่เลือกเขาอะไรอย่างนี้ก็เลยพาเขาทั้งสองศาสนาจนวันหนึงเนี่ยพอเขามาเรื่อยๆเขาจนเขามาบอกว่าเขาตัดสินใจแล้วเขาจะมาทางนี้แหละเขาจะมาเป็นคริสต์เขาอยากเป็นคาทอลิกเขาจะมา เข้าโบสถ์
ครับ
อยากจะล้างบาปเนี่ย
ถามแม่บ้านนิดเดียว
ประมาณเจ็ด
นะเวลาที่เห็นพ่อบ้านเห็นลูกมาที่โบสถ์แล้วแม่บ้านก็มาด้วย
ค่ะ
แล้วก็ศาสนาคริสต์มาวัดบ่อยมากเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเอออึดอัดไหม
ไม่อึดอัดเลยค่ะ
เออรู้สึกยังไง
เหมือน พอมาเรื่อยๆเราก็ถามว่าเป็นความเชื่อไหมเราก็มีความเชื่ออยู่ที่บ้านเราก็มี ท่านพระเยซูมีแม่พระมากกว่าที่เป็นพระเขาเรียกว่ามากกว่าพระพุทธ
เออ
ไม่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 ที่บ้านมีพระพุทธตั้งนะคะ
ครับ
ที่บ้านจะเป็นเมนหลักคือจะเป็นพระเยซูพระแม่พระเป็นของศาสนาคริสต์ส่วนใหญ่
อืม
ถามว่าเราติดขัดไหมเราไม่ติดขัดเรารู้สึกว่าเออมันก็กลายเป็นว่าเราก็ค่อยสะสมความเชื่อไประดับหนึ่งเหมือนกันรู้สึกแบบ
อืม
ก็ ไม่รู้อะค่ะมันเหมือน
ถ้าคนในครอบครัวปฏิบัติศาสนาเนี่ย นะคุณสบายใจแล้วใช่ไหม
ค่ะใช่
อ่า ดังนั้น พ่อแม่ที่ดี นะไม่เพียงแต่เลี้ยงลูกทางฝ่ายร่างกาย และสติปัญญา เท่านั้นแต่จะต้องมีความสนใจ ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเขาด้วย จะต้องให้เขานะได้รู้จัก กับพระเป็นเจ้า พระผู้สูงสุดในชีวิตของเขา